สวัสดีเพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับแรงคิงวันนี้เนี่ยเราจะมาคุยกันถึงการ์ตูนอีกเรื่องนึงที่ผมชอบมากๆเหมือนกันนะครับ เพราะว่าย้อนไปอ่านกี่รอบก็ต้องรู้สึกว่าโอ้โหแม่งเป็นการ์ตูนที่เทพจริงๆสมคำล่ำลือจริงไม่ว่าจะย้อนไปอ่านอีกกี่รอบเคยอ่านตั้งแต่ตอนเด็กๆมายัน ตอนโตที่ย้อนไปอ่านนี่ก็เออเจ๋งจริงเออจะเรียกว่าเป็นหนึ่งในการ์ตูนกีฬาที่สนุกที่สุดในโลกเลยดีกว่าอะไรเงี้ยก็ต้องยอมรับเลยครับแล้วก็สิ่งที่เจ๋งมากในวงการการ์ตูนญี่ปุ่นอย่างหนึ่งคือการ์ตูนกีฬาที่มันเป็น แทบจะทุกแนวเลยมั้งครับอย่างเช่นบาสเนี่ยเราจะเห็นว่ามีการ์ตูนเกี่ยวกับบาสหลายเรื่องนะแต่ว่ามันสนุกทุกเรื่องเลยนะแล้วมันสนุกแบบคนละแบบกันเลยนะเออมันจะไม่มีใครซ้ำแนวใครเลยอ่ะอันนี้ถือว่าถือว่าเจ๋งมากอย่าง Slam Dunk Dear Boy คุโรโกะโนบาสเกตอะไรและอื่นๆอีกมากมายอะไรเงี้ยครับอย่าง Slam Dunk เนี่ยเป็นอีกเรื่องนึงที่สนุกมากๆในด้านของแบบความบันเทิงความประทับใจความตื้นตันความตลกนะครับแม่งมีใส่มาในเรื่องแบบเรื่อยๆนะครับความเรียวด้วยอะไรอย่างงี้เจ๋งมากดังนั้น ย้อนวันวานกันนิดนึงแล้วกันเพราะว่า เรามาดู ยี่สิบ อันดับตัวละครใน Slam Dunk ที่ แฟนๆชาวญี่ปุ่นของประเทศเขานะครับชื่นชอบณปัจจุบันนะครับเนื่องจากว่าก็มีกระแสขึ้นมาหน่อยนึงเพราะว่าใน Twitter อาจารย์อิโนเอะทาเคฮิโกะเจ้าของผลงานเคยมีพูดถึง Slam Dunk Movie แล้วก็เหมือนจะมี teaser สั้นๆนิดนึงว่าจะมี Slam Dunk Movie ใช่ไหมแล้วก็เงียบหายไปเออแต่ว่า มันก็ทำให้แบบมีหลายๆคนแบบเออหวนคิดถึงแล้วก็มีการตั้งโพลสำรวจว่าเออณปัจจุบันเขาคิดเห็นกันยังไงมั่งนะฮะเขาชื่นชอบตัวละครตัวไหนกันมากที่สุดยี่สิบอันดับแรกนะครับ มาลอง ดูกันซิ เริ่มจากอันดับที่ยี่สิบก่อนเลยเลยดีกว่าเออ ถ้าใครยังไม่เคยดูนะผมก็แนะนำนะครับเพราะว่า รู้สึกว่าอนิเมะเหมือนจะทำมาค่อนข้างดีด้วยนะแต่ว่าผมจำเนื้อหาในอนิเมะไม่ค่อยได้แต่ว่าในมังงะนี่จำได้แม่นเลยคือมังงะเนี่ยมันเทพมากสุดยอดมากนะครับถ้าอนิเมะทำออกมาได้เกินครึ่งของมังงะนี่ก็สบายแล้วยังไงก็สุดยอดสนุกอยู่แล้ว มาอันดับที่ยี่สิบเดี๋ยวเดี๋ยว เมื่อกี้นี่คุยเป็นการถ่วงถ่วงเวลาไปด้วยเพื่อ ในการเพ่งอ่านชื่อมันเพราะว่าผมจำชื่อมันไม่ได้อ๋อมันคืออาโอตะทัตสึฮิโกะนะ เป็นพ่อหนุ่มหัวหน้าชมรมยูโดที่ต้องการจะชักชวนพระเอกของเรานะครับซากุระงิฮานามิจิเข้ามาเล่นยูโดให้ได้เพราะว่ากล้ามเนื้อนายนี่มันเหมาะกับการยูโดกับการเล่นยูโดมากๆการที่นายกระโดด rebound ลูกได้เก่งขนาดนั้นนายเหมาะจะเล่นยูโดจริงๆเพื่อนเพื่อนแม่งถาม <laughs> กระโดดสูงมันเกี่ยวอะไรกับยูโดวะเนี่ยบอกนายชูต <laughs> นายชูตลูกเป็นแล้วสินะฮานามิจิ <laughs> นายเนี่ยเหมาะกับยูโดจริงๆนั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ง แม่ ต่อไปครับอันดับที่สิบเก้าอ๋ออ๋อเมื่อกี้มีคนบอกว่าจำจำผิดกับเพื่อนของมิซึอิอันนั้นอันนั้นไม่ใช่อันนั้น <laughs> โนริจังอันนั้นจะมีหรือเปล่าไม่รู้นะอันดับที่สิบเก้าเป็นไงครับอันดับที่สิบเก้านะครับก็คุณอายาโกะนะครับอืม เป็นเจ๊ถ้าตอนนั้นที่เห็นดูผมจะติดภาพแล้วว่าเป็นเจ๊ใส่หมวกที่คอยถือโทรโข่งอยู่อยู่ตลอดเวลา ผู้จัดการทีม เรียกเป็น เป็นผู้จัดการทีมที่ก็จริงๆบทบทบทบาทก็พอมีอยู่เรื่อยๆนะฮะเออ ตัวละครตัวนี้เป็นคนที่มิยางิแอบชื่นชอบแล้วก็ดูแล้วก็น่าจะลงเอยด้วยกันแหละเพราะดูแล้วมันก็มีโมเมนต์ด้วยกันอยู่ตลอดนะอันนี้ ต่อไปอันดับที่สิบแปดเลยโอ้โหเฮ้ยมันอันดับอันดับที่สิบแปดเลยเนี่ยแล้วไม่มีไม่มีคนแสดงความเห็นด้วยเลยมีแสดงความเห็นคือลังลักโฮมแอนด์เดคอร์สินค้าลดราคาจัดส่งทั่วประเทศดีไซน์เรียบง่ายแม่งเป็นโฆษณาไม่มีคนแสดงความเห็นเลย อันดับสิบแปดงั้นเดี๋ยวผมบรรยายให้ครับผมจำได้อยู่เนี่ยอันดับที่สิบแปดเนี่ยซาวาคิตะ เอจิใช่ไหมฮะชื่อมันชื่อ เออแต่จำได้ว่ามันคือซาวาคิตะเนี่ยเป็นผู้เล่นม.ปลายที่เก่งกาจที่สุดในญี่ปุ่นตอน ในแมตช์สุดท้ายของเรื่องในมังงะด้วยก็ได้เพราะว่าตอนนั้นคือเทคโนซังโนเจอกับโชโฮคุนะครับแล้วสวาสวาคิตะนี่คือเก่งมาก อ่า แรกๆเนี่ยมันก็จะมีแบบมามาฮาเออ แรกๆก็จะแบบมาฮาแล้วทำให้ลูคาว่าสงสัยแบบไอ้นี่มันเก่งจริงหรือเปล่าจนกระทั่งแบบมันเริ่มแบบมันเริ่มแสดงฝีไม้ลายมือให้เห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหแม่งมันเก่งมากจริงๆนะแต่ด้วยความที่ไอ้โรงเรียนเทคโนซังโนมันตัดหัวเกลียนกันทุกตัวเลยมันดูไม่ค่อยเด่นเท่าไหร่นะอันนั้นแต่ว่าเออมันเก่งมันเก่งกันทุกตัวเลยเรียกได้ว่าเก่งจะเรียกว่าเก่งสุดในเรื่องตอนนั้นได้ไหมผมผมผมไม่แน่ใจเพราะว่าเขามีการปั้นตัวละครหลายๆตัวมาว่าทำท่าทางว่าเหมือนจะเป็นดาวรุ่งในยุคใหม่อย่างไอ้ซูจิยะของทีมอะไรนะทีมทีมทีมอะไรวะทีมอะไรสักอย่างที่ที่ที่มันที่มันไว้ผมทรงหัวเห็ดอ่ะกับไอ้ที่อยู่อะไรนะเทคนิคเมโฮหรืออะไรสักอย่างไอ้ที่มันตัวใหญ่ๆนั่นชื่อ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 อะไรจำไม่ได้แล้วว่า เหมือนเหมือนจะบิ้วบทมาให้ว่าอาจจะได้เจอกับซากุระงิหรือเปล่าแต่อาจารย์จะเขียนเออแต่ทีนี้พอสุดท้ายเออ ไปเขียนให้มันเป็นแบบนั้นก็การ์ตูนแม่งก็จบอยู่แค่นั้นแต่เราไม่ได้จะมาคุยเรื่องเออดราม่าตอนจบอะไรเออปล่อยมัน เอาเป็นว่า นับจากในเรื่องที่มันออกมาแบบ Official ก็สวาคิตะน่าจะเก่งที่สุดในตอนนั้นมือหนึ่งมือหนึ่งสวาคิตะ ไอโฆษณานี่ถี่มาก <laughs> อันดับที่สิบเจ็ด ฮานางาตะโทรุนะฮะอันนี้ของของอ่าทีมโชโย พี่แว่นคนตัวสูงนั่นที่ทำให้ซากุระงิได้โชว์ท่าสแลมดังกันแบบเออเท่มากเออเพราะตอนนั้นจำได้ว่าฟูจิมะมันตะโกนว่าฮานากาตะทำฟาวเลยยังไงไอ้หมอนั่นก็ชูลูกโทษไม่เข้าหรอกนี่เจอเออ เจอสแลมดังเข้าไปอย่างเท่แต่โดนให้ออกจากสนามนะเออแต่เท่จริง <laughs> นี่แหละที่ผมจำ moment ของฮานางาตะได้ แต่คือเขาเก่งนะครับเก่งทีมนี้ตัวสูงทั้งนั้นเลย อันดับที่สิบหกครับมองไม่เห็นเลยโค้ชทาโอกะโมอิจินะครับโค้ชของทีมเลียวนันเออเป็นโค้ชที่แบบมาฮาฮาเยอะมากแต่ตอนท้ายแกพูดได้กินกินใจอยู่ตอนที่เลียวนันแข่งกับโชโฮคุที่เขาบอกว่า เออจุดอ่อนทั้งหมดอ่า จุดอ่อนทั้งหมดของทีมเลียวนันครับคือผมเองผู้เล่นเลียวนันเล่นได้ดีที่สุดแล้วข้อผิดพลาดทั้งหมดเกิดมาจากผมเออเพราะตอนนั้นเขาเห็นว่าซากุระงิเนี่ยมันเป็นจุดอ่อนแล้วก็จัดการที่จุดอ่อนนั้นแต่จริงๆแล้วซากุระงินอกจากจะเป็นจุดอ่อนของโชฮคุแล้วยังเป็นจุดอ่อนของเลียวนันด้วยเออแต่จำได้ว่าในอนิเมะก็ทำดีมากนะตอนซีนบิวอัพที่แม่งกระโดดเนี่ยแล้วแม่งมีเสียงเครื่องบินด้วยจำได้แบบมันมาจากไหนวะนะเออดูในช่องเก้าตอนนั้นเสียงโค้ชทาโอกะจะเป็นเสียงน้าติ่งภาคอันนี้จำได้อยู่เออสนุกมากสนุกมาก แมตช์ตอนเลียวนันแข่งกับโชฮคุนั่นผมชอบที่สุดแล้วล่ะในในเรื่องอ่ะเออเป็นแข่งแบบหาตัวแทนไปแข่ง เสียดายไม่ได้เห็นเลียวนันในการแข่งระดับประเทศ อันดับที่สิบห้านางเอกของเรื่องนะครับ มีบทบาทอยู่เรื่อยๆนะเอออาคางิฮารุโกะ แล้วก็จริงๆอาจารย์แกก็วาดออกมาน่ารักดีด้วยนะครับในเวอร์ชันมังงะอะไรแต่ว่าบทก็ค่อนข้างเบาบางเพราะมันเน้นแข่งกีฬากันนะเนาะแล้วก็ที่สำคัญคือจะบอกว่านางเอกแต่นางก็ไม่ได้เหลียวแลซากุระงินะ <laughs> ซากุระงิคือชอบแต่ว่านางปลื้มลุคาว่ามากๆส่วนซากุระงินี่คิดว่าเป็นเพื่อนสนิทกันเออ แล้วตอนท้ายก็แค่เขียนจดหมายมาเล่าให้ฟังเฉยๆว่าเป็นยังไงบ้างอะไรอย่างนี้ก็ไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรเกินเพื่อนไปเออ ส่วนลุคาว่าก็ดูท่าทางอาจจะไม่ได้ ก็ไม่ได้ไปคิดเรื่อง เรื่องผู้หญิงเรื่องมีโฟมีแฟนอะไรเพราะในหัวเขามีแต่เรื่องบาสนะนะเออ ส่วนตัวละครหญิงที่ผมชอบที่สุดในเรื่องนี้น่าจะเป็นฟูจิอิที่เป็นเพื่อนของเป็นเพื่อนของฮารุโกะครับคนที่คนที่ผมสั้นๆหน่อยอะที่แบบเรามีความรู้สึกเออเป็นตัวละครเพื่อนที่ดีมากนะไม่ได้รู้เรื่องบาสอะไรกับเขาแต่ก็ตามตามไป ไปเป็นเพื่อนไปให้กำลังใจไปเชียร์อย่างตอนภาคแข่งระดับประเทศว่าตอนนั้นอะไรที่ฮารุโกะไปพักที่บ้านเพื่อนก็ไปที่บ้านของฟูจิอิส่วนอีกเพื่อนคนหนึ่งจะชื่อมัตสึอิใช่ไหมที่ใช้ที่ไว้ผม twintail แล้วปากขอบชีสอ่ะ ถ้าจำผิดยังไงแย้งได้นะครับพอดีเรามาเปิด ranking โดยที่ไม่ได้ไปอ่านทวนมาอีกรอบนึงแต่ผมพอพอพอจำได้อยู่ เพราะเรื่องมันสนุกมากอันนี้ อันดับที่สิบสี่นี่ตัวละครตัวนี้คิโยตะโนบุนางะนะครับของสาธิตไคนันนะฮะ มีข้างล่างแบบว่าคาคาวาอี้เลยคาโกอี้แล้วคาวาอี้คือเท่ด้วยน่ารักด้วย อันนี้เขาเรียกว่า <laughs> ไอ้ลิงป่าใช่ไหมเพราะว่าเออปากมากเหมือนทำท่าเหมือนจะขี้โม้นะอวดเก่งแต่แม่งเก่งจริงไอ้นี่ถือว่าใช้ได้เป็นตัวละครเหมือนทำมาเป็นคู่ปรับซากุระงิตอนที่ได้เจอกันซึ่งแต่อันนี้มันเป็น rookie ที่มันเก่งกว่าอยู่แล้วอ่ะเออแต่ว่า character ทำออกมาได้ดีครับคือมันแต่ละตัวมันจะมีมุมฮาของมันเสมอไอ้คิโยตะโนบุนางะนี่ก็เหมือนกัน ตอนอย่างตอนที่สู้กับเรียวนันแล้วเหมือนจะเสียท่าใช่ไหมแต่พี่แกก็แบบ ใช้ลูกฮึดขึ้นมาแล้วแบบอย่าอย่าได้ดูถูกราชาไคนันนะเว้ยโอ้โหเท่จัด โอ้แต่ละตัวนี่ก็เจ๋งๆทั้งนั้นเลยอันดับที่สิบสามเป็นไงอันดับที่สิบสามก็จากไคนันเหมือนกันครับเออ เป็น ไอ จินโซอิจิโร่ใช่ไหมเป็นคนที่ร่างกายอ่าคือตัวสูงโย่งเย่งแต่ว่าร่างกายหรือทักษะการเล่นก็ไม่ค่อยเอื้อมเลยแต่ว่าเขาขยันมากขยันฝึกซ้อมมากซ้อมชูตลูกก็เลยเป็นอีกคนหนึ่งที่ชูตลูกได้สวยงามมากและการชูตที่แบบคมมากเลยเหมือนอะไรนะราวกับเวลาจะหยุดนิ่งเออเป็นตัวชูตที่โหดมากนะฮะเออตัว <laughs> แต่ว่าผมชอบที่จินจินมันพูดตอนที่ จินเป็นอีกคนหนึ่งที่เก่งมากนะในในศึกไคนันเจอโชโฮคุแล้วมันมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เขาสั่งให้ซากุระงิมันมันไปประกบจินอะแล้ว จินมันไปพูดอีกทีตอนที่แข่งกับทีมอะไรวะตอนแข่งระดับประเทศหรือเปล่าหรือตอนแข่งกับอะไรสักอย่างจินมันพูดเกี่ยวกับซากุระงิว่าอ่าความรู้สึกตอนที่แข่งด้วยนี่ เหมือนจะหลุดพ้นมาได้แล้วแต่จู่ๆมันก็วาร์ปมาอยู่ตรงหน้า <laughs> ไม่อยากจะนึกถึงเลยอะไรอย่างเงี้ย แม้แม้แต่จินก็ยังจับตามองซากุระงิว่านี่มันเจ๋งว่ะอย่างเงี้ย คนนี้เก่งเก่ง เท่ด้วยนี่ใครใครนันรัวๆเลยนะเนี่ย นี่ก็มากิชินอิจิเออ อันนี้เป็นตัวตัวอะไรนะตัว พี จี Point Guard ใช่ไหมตัว Point Guard ที่เก่งที่สุดในคานางาวะอันดับหนึ่งแห่งคานางาวะเออแล้ว ไอ้ซากุระงิมันเรียกว่าปู่ใช่ไหม <laughs> ปู่มากิเพราะตอนแรกมันบอกว่าเฮ้ยไอ้ลิงป่ามึงขี้โกงนี่หว่ามึงเอามึงเอามึงเอารุ่นพี่มาแข่งด้วยเหรอวะ ไอ้นี่บอกฉันเออ ไอ้นี่บอกว่าเขาเพิ่งอยู่ปีสามนะและแล้วมากิจู่ๆก็บอกว่าอาคางิหน้าแก่กว่าฉันอีกอ้าวแคร์ด้วยเหรอเนี่ยลุง โรงเรียนนี้เก่งเพราะว่าขยันซ้อมมากด้วยไคนันเป็นราชาไคนันแล้วตอนที่โชโฮคุแข่งก็แพ้นะครับอืมสู้สู้ไม่ได้แต่ว่าสู้กันได้แบบเดือดมากแมตช์นั้น มีแต่ การออกแบบตัวละครมันก็จะเรียวๆแบบนี้แหละฮะถ้าเราไม่ได้แบบดูหรือว่าอ่านเนี่ยนะก็อาจจะรู้สึกว่ามันก็เฉยๆหรือเปล่าแต่ว่าถ้าคุณได้อ่านโมเมนต์นั้นรู้สึกแบบรัศมีจับมากไอตัวละครพวกเนี้ย <laughs> อันดับที่สิบเอ็ดอ่ะ อุโอซุมิ อุโอซุมิจุนของ เรียวนันอันนี้เป็นผู้เล่นที่สูงเกินสองเมตรนะเป็นยักษ์ใหญ่ แล้วก็เป็นกัปตันของเรียวนันด้วยแต่ว่า ก็เก่งนะแต่ว่าเก่งสู้อาคางิไม่ได้เป็นเป็นตัวยืนหลักของเรียวนันแล้วก็มีความเรียวจริงๆเพราะว่าในเรื่องของการทำฟาวล์จนออกนอกสนามนี่โอโอซุมิก็ไม่น้อยหน้าเหมือนกันนะฮะก็เลยกลัวการทำฟาวล์อะไรอย่างนี้ <laughs> แล้วจำได้ว่าตอนที่มันไป ไปให้กำลังใจอาคางิในตอนแข่งกับเทคโนซังโนที่มันแต่งตัวเป็นกุ๊กป่ะไปยืนหั่น หั่นหัวไชเท้าไหมเออแล้ว ไอ้ทีมเทคโนซังโนมันหันมาถามพ่อเจ้าอาคางิมันเลย <laughs> แบบหน้าหน้าคล้ายๆกันไงเหมือนเหมือนกอริลล่าเหมือนกัน และชื่อชื่อเล่นที่ซากุระงิตั้งให้คือเจ้าลิงหัวโจกเนี่ย ก็เป็นตัวละครที่น่าจดจำตัวหนึ่งเหมือนกันนะเนี่ย อันดับที่สิบเป็นไงครับขึ้นมาได้ถึงอันดับสิบเลยเหรอเนี่ยฮะเออนี่ก็คือคืออ่าหนึ่งในคนที่เคยอ่าประมาณว่าเก่งมากฮะเออฟูจิมะเคนจินะฮะเป็นทีมโชโยในที่เจอกับโชคุในช่วงแรกๆตอนนู้นเออเขา เป็นทั้งโค้ชเป็นทั้งคนคอยสั่งการเป็นทั้งวางแผนแล้วก็ลงมาในฐานะกัปตันทีมอะไรประมาณนี้เออซึ่งตอนนั้นแม่งก็นั่งอยู่ข้างสนามอยู่อยู่ตลอดเพราะแบบเหมือนไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนตัวลงใช่ไหมเออแล้วซากุระงิแม่งบอกว่า ไออีตอนที่เขาเขาจะเอาจริงอ่ะแล้วไอฟูจิมะมันจะออกโรงอ่ะปุ๊บแล้วลงสนามซากุระงิมันเห็นปุ๊บแม่งก็เลยแบบเอาตัวสำรองลงสนาม <laughs> งั่งสุดๆแม่งเฮ้ยแต่ลงมาคือเก่งนะครับแต่ว่ามันก็ไม่ทันแล้วครับเออมานายมาช้าไปแล้วสุดท้ายนายก็หมดบทแค่นั้นทีมนายก็แพ้และนายก็ไปยืนอิจฉาริษยาอยู่ข้างหลังที่บอกว่าอะไรนะตอนนั้นที่เซนโดสู้กับมากิอย่างสูสีอ่ะแล้วฟูจิมะก็ไปยืนเจ็บใจว่า พวกนายหาญกล้าแย่งชิงตำแหน่งหมายเลขหนึ่งกันโดยไม่มีฉัน <laughs> โดน nerf อันดับเก้าเป็นไง อาจารย์อันไซครับอาจารย์ ของ อ่าเป็นโค้ชของโรงเรียนโชโฮคุเราซึ่งปัจจุบันอาจารย์ยังมีบทบาทโดดเด่นอยู่ครับก็อยู่ในเรื่องซากาโมโตะเดย์นะครับสามารถไปติดต่ออ่าไปสามารถสามารถไปติดตามกันได้แกไปทำอาชีพนักฆ่าต่อนะครับสนุกเลยสนุกเลยอันนี้ถือว่าเป็น spin-off <laughs> ไม่ใช่ อันดับที่แปด โอเคกัปตันโชโฮคุครับอาคางิทาเคโนรินะครับ อ่าจริงๆอันนี้พูดแบบส่วนส่วนตัวนิดนึงนะคือผมรู้ว่าในเรื่องเนี่ย เราจะเห็นว่า skill การเล่นของอาคางินี่คือเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ดีเป็นเหมือนเป็นเสาหลักของทีมและเก่งมากแต่โดยส่วนตัวเท่าที่ผมดูอ่ะที่ผมอ่านผมมีความรู้สึกว่าเหมือนแม่งก็ไม่ได้เก่งกว่าคนอื่นสักสักเท่าไหร่อ่ะทั้งที่มันเก่งมากนะแต่ว่าด้วยความที่บทเขา ช่วงที่ชูบทเด่นจริงๆมันน้อยกว่าคนอื่นอ่ะคุณคุณลองเรียบเรียงดูอ่ะเออมันจะมาเรียงเป็นลูกลูคาว่าอ่ะถ้าซากุระงิเนี่ยไม่นับมันเป็นพระเอกอยู่แล้วมันจะมีซีนปาฏิหาริย์หลายอย่างแต่หลักๆที่เด่นจะเป็นลูคาว่ารองลงมาคือมิซึอิแล้วก็ ของมิยางิจะพอๆกับอาอาคางิเลยนะคุณว่าไหม มิซึอินี่จะมีหลายซีนที่เราอ่านแล้วเรารู้สึกเราโอ้โหเราเอ็งนี่มันเจ๋งจริงๆว่ะอย่างเงี้ย ก็เลยรู้สึกว่าและยิ่งตอนช่วงอาคางิเจ็บตีนเนี่ย <laughs> เรารู้สึกแบบทรมานจังเว้ยคือ อันดับเจ็ดเป็นไงครับโอ้โหพี่แว่นเราแม่งโหด แม่ เออโคงูเระคิมิโนบุเนี่ยโอ้โห พี่แว่นเรานี่เอาจริงบทพี่แว่นเรานี่ตั้งแต่มีตัวละครครบทีมหลักๆห้าตัวตอนนั้นพี่แว่นเราจะไปยืนเป็นตัวสำรองตลอดแต่ว่า บทบาทพี่แว่นเรานี่จะเด่นมากอย่างตอนที่เลียวนันใช่ไหมฮะแข่งกันแล้วต้องเปลี่ยนตัวออกแล้วเอาโคงูเระเข้ามาแทนเงี้ยเออโค้ชทาโอกะก็แบบเหมือนจะ ไม่ได้สนใจก็ให้ไปประกบคนอื่นแล้วสุดท้ายคนที่ปิดเกมให้นี่ก็เป็นโคงูเระเพราะว่าเขาก็คิดว่า เจ้าเอ่อไม่น่าประเมินมันต่ำเลยเพราะเจ้าหนูนั่นก็เป็นคนที่พยายามมาตลอดสามปีนี่นะเออ พอแว่นคุงก็ไม่ได้เก่งอะไรมากขนาดนั้นแต่แว่นก็เล่นได้ดีมากนะ คือเรียกว่าเล่นบาสตามเพื่อนชอบบาสเออเป็นเพื่อนซีอาคางิเลยนะเออเล่นเล่นบาสตามเพื่อนแล้วก็เออ ลงแข่งตามไปเชียร์อะไรเพื่อนจนถึงที่สุดซึ่งผมจำได้ว่าเสียงพากย์ในช่องเก้าก็ผมชอบนะมันเข้ากันดีมาก อันดับ ที่หกเป็นไงอ๋อมิโตะโยเฮฮะเพื่อนซีของซากุระงิเรียกว่าเป็นเพื่อนแท้เลยเป็นอีกตัวละครที่ผมชอบมากๆเลยแต่ว่าเขาไม่ใช่นักบาสนะครับเขาเป็นนักเลงเออเนี่ยพ่อหนุ่มคนนี้แหละพ่อหนุ่มคนผมทรงรีเจนต์สีดำนี่แหละ เออ เป็นอีกคนหนึ่งที่ต่อยตีเก่งมากๆนะเก่งมากรองจากซากุระงิเลยแหละเป็นเป็นตัวรองเพราะอีกสามคนนี่เขาจะเป็นแก๊งสามชาติแล้วส่วนมิโตะโยเฮเป็นคนดีมากนะขนาดตอนซากุระงิซ้อมชูลูกโทษอะไรเงี้ยไอ้พวกพวกพวกโยเฮมันก็มาช่วยนะโดยที่แบบว่ามันไม่จำเป็นต้องมาช่วยหรืออะไรแต่ก็แบบอยากเอาใจช่วยเพื่อนอะไรเงี้ยเออก็มาคอยถ่ายวิดีโอมาคอยยืนแซวให้มาคอยให้กำลังใจมาอะไร เออที่ตอนมันชูตลูกบาสเล่นไอ้มิโตะนี่ก็ มาคอยช่วยให้กำลังใจมายืนว้าวอะไรเงี้ยเออจะมีซีนตอนที่บู๊ก็คือบู๊กับพวกแก๊งมิซึอิตอนนั้นก็จะได้รู้ว่าแก๊งเนี้ยมันต่อยตีเก่งมากเออโคตรเท่ <laughs> แต่บทหลังๆก็จะกลายเป็นกองเชียร์แต่ ความเด่นมันก็ไม่ได้น้อยลงเลยนะบทน้อยนะแต่เด่นตลอดเพราะว่าเวลาซากุระงิมันโชว์โง่มันจะมีโมเมนต์โชว์โง่เอาฮาซึ่งมันฮามากอ่ะจะมีเพื่อนๆมันอ่ะคอยคอยตะโกนขยี้จากข้างบนอ่ะ <laughs> ไม่อย่างอีตอนที่เขาจะชูตเองใช่ไหมแล้วมันชูตพลาดแล้วลุลุลุคาว่าเป็นคนจัดจัดการให้หรือว่าที่แบบว่ารับลูกแล้วไปชูตให้และไอ เพื่อนๆแม่งตะโกนมาอ้าวซากุระงิ <laughs> เมื่อกี้ผ่านบอลหรอเหรออะไรสักอย่างเนี่ยเออแล้วก็จะมีอีกหลายโมเมนต์ที่มันพูดแบบเอองั่งตลอดชาติอะไรเงี้ย <laughs> อะไรชอบ รู้สึกว่ามีมีมีสีสันดีแกแบ่งแกแบ่งบทบาทให้พวกแก๊งแก๊งมิโตะได้ดีนะเพราะว่า เราจะฮาจากการที่เพื่อนมันขยี้นี่แหละ เหมือนอะไรนะตอนที่เขาจะทำโชว์ทีมทีมเทคโนซังโนหรือเปล่าวะที่ตอนเริ่มไอ้ซากุระงิเขาจะโชว์กระโดดดังแต่เขาเขาเขากระโดดสักครึ่งสนามอ่ะแล้วแม่งไกลเกินไงมันเลยไม่ถึงแล้วลูกลูกบาสมันไปโดนโดนขอบห่วงแทนแล้วแม่งร่วงลงมาหัวกระแทกเพื่อนบอกล้มเหลว <laughs> เป็นยังไงไอ้เบือก <laughs> เออดีเว้ยเพื่อนแม่งขยี้ฮา อันดับห้าเป็นไงครับ โอ้ก็ต้องเหลือแต่ตัวหลักๆแล้วล่ะ อันดับห้ามิยางิเรียวตะนะครับ เป็น point guard ที่แบบต้องต้องต้องรับบทหนักตลอดนะเออเป็นคนที่เล่นได้ดีเก่งเนี่ยแล้วก็ไวเนี่ยแต่ว่ารับรับบทหนักตลอดเพราะว่า เวลาที่ไปเจอทีมนู้นทีมนี้เนี่ยไอคนที่ต้องมารับตำแหน่งนั้นอ่ะแล้วมิยางิต้องสู้ด้วยแม่งจะเก่งๆทั้งนั้นอ่ะอย่างมากิอย่างนี้หรืออย่างตอนเรียวนันอ่ะเซนโดมันจะมารับมารับตำแหน่งเป็น พี จี ใช่ไหมแล้วแบบมิยางิแม่งแบบชิบหายแล้วถ้าเซนโดแม่งมารับตำแหน่งเป็น พี จี กูทำไงวะเนี่ยอะไรเงี้ยแต่สุดท้ายเซนโดก็ดวลกับลูคาว่าอยู่ดีแหละ เออแต่มิยางิก็ถือว่าเป็นอีกตัวหนึ่งนะเป็นตัวแบกแล้วก็บ้าๆบอๆเข้าคู่กับซากุระงิได้ดี ไออย่างตอน moment ที่ผมจำได้มีตอนหนึ่งที่ผมชอบมากแต่จำไม่ได้ว่ามันแข่งกับทีมอะไร น่าจะเป็นทีมไอ้นี่ว่าทีมไอ้ผมหางม้ามันชื่ออะไรวะที่ที่เป็น อ่าอะไรอะไรมิมิอะไรนะทีมระดับ เอ เอ อ่ะอืม แล้วไอ้นี่เขาจะส่งท่าอันเลอูฟอะไรสักอย่างใช่ไหม ก็คือแบบโยนลูกไปปุ๊บแล้วให้ซากุระงิเอาลูกแบบยัดลงห่วงเลยแต่ไอ้ซากุระงิมันเข้าใจผิดไง <laughs> แม่งแบบเฮ้ยมึงส่งมาสูงขนาดนั้นใครมันจะไปใครมันจะไปรับได้วะไอ้บ้าเอ้ยนี่กระโดดลงมาปุ๊บคว้าลูกได้แล้วเป็นไงเจ๋งปะล่ะฮึบลงมายืนแล้วก็นี่แล้วก็ตามด้วยลูกชูตเก็บตัวเย้ แม่งก็ยืนด่ากันทั้งสนาม <laughs> แล้วไอ้เลียวตาแม่งเดินไปถีบบอกว่ามึงไม่เอาลูกยัดลงห่วงไปเลยว่าไอ้ฝ่ายเอ้ย แม่ อันนั้นก็รู้สึกโมเมนต์ไอ้สองตัวนี้มันโบ๊ะบะดีว่ะแล้วเขาก็ค่อยโชว์ลีลานี้ตอน ตอนแข่งกับเทคโนซังโนป่ะเอออ๋อทีมโทโยทามะขอบคุณมากครับเออนะไอทีมสไตล์ run and gun ใช่ไหมตอนนั้นเออที่เขาทำได้แล้วเขาส่งซิกกันนะที่เขาทำอีนะเออนั่นแหละ มีการนัดแนะกันเอ้ยมันโบ๊ะบะกับซากุระงิดีมากนะ อันนี้ ต่อไปโอ๊ยทำไมอันดับสี่อ่ะผมนึกว่าน่าจะอยู่หนึ่งไม่ก็สองนะเนี่ยลูคาว่าคาเอเดะนี่ตั้งแต่การ์ตูนเรื่องสั้นของอาจารย์อิโนเอะกันแล้วนะไอเรื่องดาวเด่นคาเอเดะ จะเป็นตัวละครผู้ชายหนุ่มหล่อ อ่าหน้าตาคล้ายๆผู้หญิงนะครับดูหล่อมากแล้วก็ต่อยตีเก่งชิบหายเลยเพราะว่าเป็นนักกีฬาไงขยันฝึกร่างกายแข็งแรงมากเออเป็นสุดยอดนักบาสอัจฉริยะที่เป็นแบบคู่แข่งพระเอกก็จะต้องให้เก่งแบบสุดยอดไปเลยเออ ซึ่งแบบเก่งมากจริงๆนะ ลูคาว่าเรารู้สึกเหมือนเป็นเหมือนเทพประจำทีมซึ่งด้วยความหยิ่งผยองของพี่แกเขาเรื่องในเรื่องของการผ่านบอลหรือในเรื่องของการ แบบมันจะเป็นแบบเน้นลุยลุยเดี่ยวมันก็เลยโดนดักทางได้ที่เซนโดมันพูดไว้ตอนที่ก่อนจะไปแข่งระดับประเทศใช่ไหมแล้วมันไปชวนไปท้าเซนโดดวลแล้วเซนโดบอกว่าเออถ้า ในการดวลตัวต่อตัวเนี่ยเออนายอาจจะเก่งกาจมากแต่ว่าถ้าในการแข่งจะไม่มีทางที่ไม่มีทางที่จะรับมือนายได้เลยหรือเปล่าก็คงขอบอกว่ามันคงไม่ใช่อะไรเงี้ยเซนโดก็คือจะสอนการเล่นเป็นทีมแบบพูดให้ลูคาว่าเข้าใจแล้วลูคาว่าก็ตอนที่ไปสู้กับซาวาคิตะนี่ก็เลยมีการแบบว่าเล่นเป็นทีมมากขึ้น เซนโดเออเซนโดพูดถึงยังไม่เห็นเลยเซนโดต้องอยู่อันดับต้นๆแน่เพราะเป็นตัวละครที่ผมก็ชอบมากเหมือนกัน เป็นตัวละครที่เก่งมาก เป็นตัวละครที่แบบเก่งมากๆแต่เราเสียดายที่ไม่ได้เห็นเซนโดไปวาดลวดลายในการแข่งระดับประเทศอ่ะเพราะว่าเรียวนันมันแพ้โชคุไปก่อนแต่ว่าเซนโดเป็นตัวละครที่แบบโคตรเก่งเก่งด้วยแล้วก็ใจดีด้วยเป็นแบบ ฮาด้วยนะพูดถึงว่ามันมันไม่ได้มีแบบ moment เซ่อๆซ่าๆแต่ว่าคำพูดมันอ่ะมันฮาเพราะว่าไอ้ซากุระงิเขาจะเห็นเป็นคู่แข่งอะไรอย่างนี้แต่จริงๆตอนที่เจอเรียวนันในรอบสองเซนโดก็ต้องดวลกับลูคาว่าอยู่ดีอ่ะเป็นการดวลระหว่างมือหนึ่งอ่ะ เซนโดนี่อีกแมตช์หนึ่งที่ชอบมากก็คือตอนแข่งกับไคนันคือแม่งเก่งจริง เออเป็นสุดยอดผู้เล่นเลย ดังนั้นอันดับสามต้องนี่แล้วแหละครับเซนโดอากิระแล้วไม่เห็นหน้าด้วยเวรกรรม เออเป็นพ่อหนุ่มหัวตั้งครับอืมหล่อเท่เออหล่อเท่เก่งสุดยอดจริงอัจฉริยะเออผู้เล่นอัจฉริยะที่ตอนแรกเขาเจอกับมากิของแห่งไคนัน แล้วพอได้สัมผัสกับฝีมือของเซนโดแล้วมากิมีความรู้สึกว่าแม่งเป็นผู้เล่นระดับเดียวกับกูเลยนี่หว่าอะไรเงี้ยเออเนี่ยโคตรมันเลยอะ เซนโดอากิระเป็นตัวละครที่แบบว่า แกออกแบบตัวละครมาดีมากเลยอะผมก็เป็นอีกคนที่ชอบตัวละครนี้มากแต่ด้วยความที่มันเป็น ถ้าให้ยกตัวอย่างจะคล้ายๆกับทีม ฟูโดมิเนะของ Prince of Tennis ไหมที่ว่าแม่งเออเติบโตมาพร้อมๆกับทีมของพระเอกอะคือเก่งด้วยมีมีตัวละครที่เก่งมากๆแต่ก็ไม่ได้แบบไปแข่งวาดลวดลายแล้วเอ้ยแต่ว่าของ Prince of Tennis มันไประดับประเทศนี่หว่าแต่ว่าไปโดนไปโดนเขาตบ <laughs> เออแบบคุณทาจิบานะอะไรเงี้ยแต่ถ้าเทียบกันเซนโดน่าจะเก่งเก่งกว่านั้นแต่คุณทาจิบานะในใน Prince of Tennis ก็เก่งมากแต่ว่าแพ้ เค โอ ไงโดนตบลูกเสิร์ฟใส่หัวปุ๊บ <laughs> หมดเคะแนน เป็นไงป้ายยา Prince of Tennis ไปอีกเผื่อแฟนสแลมเผื่อแฟนสแลมดังเข้ามาดูฮะได้ไปหาแล้วแล้วไม่เคยอ่าน Prince of Tennis ก็ลองดูฮะอันนั้นก็มันมากครับแต่ว่าให้ตัดเรื่องความเป็นจริงออกไปของสแลมดังนี่จะเน้นความเป็นจริง อันดับสอง โอเคฮะ เอาแล้วอันดับหนึ่งอ่ะอันดับสองซากุระงิฮานามิจิครับพระเอกสุดฮาของเรื่องนะครับเออ ส่วน ที่พระเอกมันโกนหัวในช่วงตอนนั้นแล้วมันจะเป็นหัวแดงเกลียนนั่นคือหนึ่งคือด้วยความที่เขาแบบว่า ทำผิดพลาดไปเขาในตอนที่แข่งกับไคนันเนี่ยเขาเลยคิดว่าแบบความพ่ายแพ้ครั้งนั้นเป็นความผิดเขาเขาเลยโกนหัวเพื่อเป็นการรับผิดชอบสองคืออาจารย์ทาเคฮิโกะอิโนเอะแกบอกว่าวาดง่ายดี <laughs> เพราะว่าผมซากุระงิมันวาดยากนะเออพอเป็นแบบหัวเกลียนปุ๊บนี่มันวาดง่ายเลย อันดับหนึ่งมิซึอิแน่เลยเหลืออยู่คนเดียวนี่ไงโอ้โหอันดับหนึ่งเลยนะอืม งั้นต้องพูดเยอะหน่อย มิซึอิ อ่ามิซึอิฮิซาชินะครับ เป็นตัวละครที่มีมิติเยอะดีนะผมชอบ เป็นผู้เล่นในอดีตเคยเก่งเป็นนักนักบาสอนาคตไกลแต่ว่ามีอาการบาดเจ็บอยู่ช่วงนึงต้องพักฟื้นไปแล้วจู่ๆเขาก็เฟดหายไปจากวงการเอ๊ะหายไปเพราะอะไรเออ จนตอนที่ได้เห็นเขามาปรากฏตัวในมาดของไอ้กุยนะฮะไอ้กุยที่อยากจะมาทำลายชมรมบาสของโชโฮคุแล้วก็มา เออพาแก๊งนักเลงมาไล่กระทืบคนในชมรมแล้วก็ เออ เป็น shooter เอ็ม วี พี มอต้นเป็นคนที่ชูตแม่นมากอะไรประมาณนั้นแล้วก็เป็นผู้เล่นที่เล่นที่แบบเก่งแต่ว่าเลื้อไปนานนะกลายเป็นเออกลายเป็นจิโก้ไป แล้วตอนที่จะมาทำลายชมรมบาสเหตุผลเพียงแค่ว่าแค่แค่แค่เพราะว่าเหมือนแบบว่า เห็นมิยางิแบบเห็นเงาตัวเองในตัวของมิยางิแล้วมีความรู้สึกว่ามันไปหลั่นล้ากับชมรมบาสได้แล้วจริงๆแล้วฉันอยากเล่นบาสแต่ฉันซึนเดเละเออต้องเรียกงี้ดีกว่าไหม จริงๆฉันจริงๆแล้วฉันอยากเล่นบาสแหละแต่แบบฉันซึนฉันแบบเฮ้ย มันก็กระทืบแม่งเลยแล้วกันเออ ดีนี่ที่ดีที่ตอนนั้นมีซากุระงิกับแก๊งของมิโตะมา เป็นการ์ตูนบาสที่บู๊มันมากนะครับช่วงเล่มช่วงเล่มหกเล่มเจ็ดไหม เออแต่พอได้เจอหน้าอาจารย์อันไซปุ๊บจู่ๆมิพี่มิซึอิกูน้ำตาไหลแล้วอาจารย์ผมอยากเล่นเบสแล้ววันต่อมาแม่งมาซ้อมกันเลย เอาให้อภัยกันเรียบร้อยเพราะเป็นนักกีฬาครับ น้ำใจนักกีฬาให้กำลังใจกันแล้ว รุ่นพี่มิซึอิก็เออตัดผมสั้นครับพอตัดผมสั้นปุ๊บ ก็หล่อเลยแล้วก็ใส่ฟันปลอมใช่ไหมใส่ฟันปลอมแล้วก็ตัดผมสั้นและที่สำคัญคือเล่นเก่งด้วยนะครับแต่ว่าแรงน้อยเพราะว่าด้วยความที่พี่แกเลื้อไปนานแล้วมันจะมีซีนหลายๆซีนในช่วงหลังอะเราจะรู้สึกว่ามิซึอิแม่งเท่ชิบหายเลยเพราะว่า แรงแรงจะหมดอยู่แล้วนะแต่เขาก็ยังสู้ไม่ถอยแล้วก็เป็นคนที่ชูตเก็บสามแต้มให้กับเพื่อนๆในทีม แล้วมันจะมีอยู่ตอนที่แข่งกับเรียวนันบ้างแล้วต้องเปลี่ยนตัวออกหรือตอนแข่งกับใครนั้นผมจำไม่ได้ต้องขอโทษด้วยแต่มันจะเป็นตอนที่มิซึอิมันนั่งน้ำตาซึมว่าแบบว่า ไอ้ช่วงเวลาที่เสียไปกลัวเวลาไปทำอะไรอยู่วะนี่เรามัวไปทำอะไรอยู่เอออีตอน ช่วงนั้นเนี่ยเพราะว่า มันก็มีความรู้สึกแบบว่าเออเหล้าก็ไม่ได้กินบุหรี่ก็ไม่ได้สูบแต่เพียงแต่ว่ามันไม่ได้ออกกำลังกายหรือซ้อมในช่วงในในช่วงที่มันทิ้งบาสไปอ่ะแล้วไปเป็นจิโกอยู่ช่วงนึงอ่ะเออ กับ moment ตอนที่เขาสอนซากุระงิบ้างที่ดวลดวลตัวตัวกับที่กับที่ดวลเดียวเดียวกับลูคาว่าแล้ว อ่าใช้ใช้ลูกเล่นนะฮะ <laughs> แล้วบอกว่า อะไรนะ อ่าพี่แกชูตสามแต้มแล้วลูคาว่ามันทำได้สองแต้มแบบชั้นชั้นชนะ <laughs> <laughs> แล้วรู้เขาว่าแบบพี่รุ่นรุ่นพี่เหยียบเส้นนี่นะ <laughs> ฉันไม่ได้เหยียบแม่งคือ เป็นด้วยความที่แบบเป็นรุ่นพี่ไงก็ยอมยอมให้กันไม่ได้แต่ว่าเก่งนะครับเป็นตัวละครที่เก่งแล้วก็หมดแรงแล้วก็โดนเปลี่ยนตัวออกตลอดแต่ว่าก่อนจะหมดแรงเนี่ย เขาจะต้องโชว์โมเมนต์เท่ๆเสมอ อย่างตอนที่แข่งกับไอ โรงเรียนเทคโนซังโนไหมที่แม่งชูตสามแต้มลงแบบรัวๆเออชูตเข้าผิดหูผิดตารู้สึกโอ้โห และไอ้โมเมนต์ตอนที่เราดูหรือแม้แต่ตอนที่เราอ่านเราจะรู้สึกว่า แรงฮึดมาเลยความหวังมาก็เพราะตัวละครตัวเนี้ยเออ มันจะมีการแบบชูตสามแต้มเก็บคะแนนให้เราได้เห็นโมเมนต์เท่ๆเออเพื่อนเพื่อนที่เป็นแก๊งนักเลงพวกโนริจังก็มาเชียร์กันน้ำตาไหลไปหมดแบบปลื้มรู้สึกโอ้โหตัวละครแม่ง การเติบโตของตัวละครเขาสูงมากจริงคนนี้ <laughs> ไอ้พวกนั้นก็ให้อภัยกันง่ายด้วยแต่จำได้ว่าตอนที่ซากุระงิมันมากอดคอไอ้รุ่นพี่ชื่ออะไรวะ ที่อยู่ปีสองที่เป็นตัวตัวตัวประกอบอะและไอ้ซากุระงิมันบอกว่าอะไรนะ <laughs> ใครจะไปยกโทษให้เล่นอัดเราซะไม่มีชิ้นดีเลยเนอะส่วนไอ้ตัวประกอบเนี่ยผมไม่ได้คิดอะไรแล้ว <laughs> แม่ถือว่าพี่แกนี่เป็นตัวละครหลากหลายบทบาทจริง แล้วก็หมดแล้วใช่ไหมอ๋ออุ๊ยอันดับหนึ่งเป็นมิซึอิเว้ยผิดคาดเออ โอ้พูดถึงแล้วก็อยากกลับไปย้อนอ่านอีกทีนะเป็นอีกการ์ตูนที่สนุกมากนะครับแล้วก็ล่าสุดมันเพิ่งมีมังงะที่แบบว่าพิมพ์ใหม่อีกรอบหนึ่งแต่ว่าก็หมดไปแล้วมั้งใช่ไหมเออแต่เดี๋ยวก็คงมีอีกนะครับหาอ่านได้หาดูก็ได้อนิเมะก็สนุกดีครับ แต่ถ้าแบบให้ที่สุดเลยก็ต้องเป็นมังงะเพราะว่าด้วยลายเส้นของอาจารย์แกเองด้วยกับการนำเสนอเออในแต่ละภาพแต่ละภาพเนี่ยแกวาดออกมาดีมากซึ้งประทับใจเออตื้นตันฮาแต่ฮาเนี่ยจะเน้นฮาเยอะเพราะว่า โดยเฉพาะยิ่งอยู่ในค่ายเนสที่เขาแปลดีมากอ่ะยิ่งแปลฮาครับอืมใครหาเวอร์ชันแรกๆมาได้ก็ดีเพราะว่าคำแปลมันจะมีวะมีโวยหน่อยแต่มันจะสะใจกว่าเอออย่างแบบไอ้บัฟฟาโลเอ้ยอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าในเวอร์ชั่นใหม่จะเป็นไอ้ชะงนเอ้ยอะไรเงี้ยมันก็จะดูสุภาพลงเออ ประมาณนี้นะครับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆนะเกือบครึ่งชั่วโมงเลยทีเดียวว่าอุตส่าห์จะแบบว่า <laughs> ไม่ไม่แบบว่าไม่ให้คลิปยาวมากแต่ก็โอ้โหมีแต่โมเมนต์น่าจดจำทั้งนั้นเลยก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้นะครับสำหรับ Ranking Slam Dunk นะครับยี่สิบอันดับตัวละครที่ผู้คนชื่นชอบมากนะครับณปัจจุบันไว้เจอกันใหม่นะครับ